อันนี้ลองชิมหน่อยไหม
อืม
เป็นจั่งใดแน่
ฮ้อน
โอ้ยโอ้
ไปไหนอะไปไหน
น้ำอีหลี
หน้าไม่ดีเหรอ
น้ำจริง
อย่าหามผมนะอย่าหามผมนะผมสิโดนนะ
เฮ้ยอย่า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 สาอย่าสาอย่าสาแม่สถานที่ต่อไปค่ะ เดี๋ยวจะพาไปแหล่งเรียนรู้นะคะ ศูนย์วัฒนธรรมชาวลาวเวียงเหมือนกันแต่ว่าเป็นชาวลาวเวียงสบายดำค่ะ
ไปกันเลยครับ
ฮอดแล้วค่ะน้องเข้มนะคะ
ครับ
ตอนนี้เราก็มาฮอดแล้วนะคะ อยู่ที่ศูนย์เรียนรู้วัฒนธรรมชาวลาวเวียงสบายดำนั่นเองค่ะ
เออผมก็สังเกตอยู่ว่า ตัวหนังสือข้างบนเนี่ยเป็นตัวหนังสือของประเทศลาว
สุดยอดสุดยอด
ใช่ไหมครับใช่ไหมครับที่แปลออกมาแล้วเนี่ยว่าเป็นหนองแซงแหล่งเทวดา
โอ้ สุดยอด
ตัวสุดยอดผมอ่านตามนี้เลยครับพี่
<laughs> อ๋อ อ่านตามซื่อๆเหรออ๋อเอ้ย
ทีนี้ แมนครับบ่ได้เก่งยังหรอกผมอ่านอ่านตามซื่อ
เออ เออ
แต่ว่าเอ้ยสิพาผมเข้าไปป่ะครับหรือว่ามีคนพาไป
มีค่ะ มีไกด์พิเศษค่ะ วันนี้มีไกด์พิเศษ เดี๋ยวขอเรียนเชิญไกด์พิเศษของเราค่ะ พี่สมบูรณ์ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ขออนุญาตค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
พี่พี่สมบูรณ์เป็นคนไทยใช่ไหมครับ
ขออนุญาตค่ะ เป็นคนไทยค่ะ
เป็นคนไทย
แต่หน้าตาอาจใช่ค่ะ
ดูแลที่นี่
ดูแลที่นี่เลย
เดี๋ยววันนี้ก็มีอะไรพิเศษเราต้องรบกวนพี่สมบูรณ์ด้วยนะคะ
ครับ
ค่ะยินดีค่ะ
พาไปดูพาไปดูเป็นไกด์พาไปดูครับแล้วข้างในมีอะไรบ้างครับ
ค่ะ ด้านในนะคะ ในวันนี้ของเราก็จะเป็นในเรื่องของวัฒนธรรมค่ะ วันนี้จะมีการนำวัฒนธรรมของชาวลาวเวียงค่ะ ไม่ว่าจะเป็นวิธีการรำ รวมถึงวันนี้พิเศษค่ะ
ครับผม
เราจะมีอาหารค่ะ ซึ่งเป็นอาหารพื้นถิ่นของชาวลาวเวียง ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือปลาร้าค่ะ
ปลาแดก
เป็นปลาร้าใช่
โอ้ ย
ปลาร้าหมักปีค่ะของดีของชาวลาวเวียงค่ะ
ของชอบเลยนะคะ
ซึ่งวันนี้อร่อยแค่ไหน
ครับ
ต้องรอชิมค่ะ อยู่ด้านในค่ะ
อ่า
อดใจรอไม่ไหวแล้ว เราไปกันเลยไหมคะ
ไปครับไปครับ
ไปกันเลยค่ะ
ค่ะ แล้วก็บริเวณด้านในของเรานะคะ หลังจากที่เปิดประตูแดงเข้ามา
ครับ
เราก็จะเข้าสู่ในเรื่องของพิพิธภัณฑ์ค่ะ ของเก่าของชาวลาวเวียงค่ะ ในโซนด้านนี้จะเป็นซุ้มอาหารค่ะ
ซุ้มอาหาร
ค่ะ แนะนำเครื่องเคียงก่อนค่ะ ในทำไก่บ้าน
วัตถุดิบ
วัตถุดิบแรกเลยค่ะ
อืม
ไก่บ้านลาวเวียงค่ะ
ไก่บ้านต้องเป็นตัวเมียเท่านั้น
ต้องเป็นไก่ ตัวเมียเท่านั้น และต้องเป็นไก่กระทงไก่สาวยังไม่ผ่าน
<laughs> อ๋อ
ยังไม่ผ่านอะไรเลย
ยังไม่ผ่านอะไรเลย
ยังไม่ผ่านการผสมพันธุ์กัน
ใช่ค่ะ เนื้อจะไม่เหนียวค่ะ นี่จุดไฮไลท์อยู่ตรงนี้เลยค่ะปลาร้า
อันนี้อันนี้ต้องใส่ไหมพี่
อ๋อไม่ต้องค่ะ
ระหว่างที่รอไก่สุก
สุก
นะครับเราก็จะมีกิจกรรมคือลำต้อนรับ
อ่า
พี่คุยกับผมหน่อย
อ๋อ
อ่ะ
<laughs>
มีลำต้อนรับใช่ไหม
ลำอะไรคะคุณพี่พี่สมบูรณ์
ก็จะเป็นลำลาวเวียงค่ะ
โอ้
อ่า
อ่า จะเป็นวิถีของชนเผ่าพอมีกิจกรรม
ย
ครับ
อ่า ช่วงหน้าหนาวเราก็จะมีก่อกองไฟ ก็อาจจะมีการรำผู้เฒ่าผู้แก่ก็ออกจะมารำก็จะเป็นรำแบบเยาะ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 อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อ่าเล็กน้อยลำแบบ
แต่ว่ามันก็จะเป็นวิถีอ่า
สวยๆ
ค่อยๆลำอย่าง
ค่ะ
งามๆค่อยๆ
เงี้ยค่ะ
เป็นเป็นวิถีของคนลาว
ลำ
อืม
เวียงอ่าในการรำ
ครับไปเราเราไปดูลำกันก่อนเราไปดูลำกันก่อนแล้วเราค่อยกลับมากินเพราะว่าเขาบอกว่าต้มไว้อย่างนี้เดี๋ยวจะสุกพอสุกแล้วแสบขึ้นอย่างนี้ตัวพี่น้องไป
ค่ะ
นอกจากเมนูอร่อยแล้วก็ไปดูแสดงรำพื้นบ้านของชาวลาวเวียงสบายดำได้เลยค่ะ
ดูลำ อ่ะเต้นเรียบร้อยแล้วเสร็จยังครับสุกยัง
เสร็จเรียบร้อยค่ะไก่รวนน้ำปลาร้าค่ะ
เรียบร้อย
อืมหอมเลยนะคะเนี่ย
อืม เอาแล้วน้ำหายไปไหนหมดอ่ะพี่ซดหมดแล้วเหรอ
ก็ <laughs>
ใช่ไหม
ค่ะ ก็ไก่รวนเนาะ พอรวนแล้วมันก็จะแห้ง
แล้ว ตับ ตับที่ผมเห็นเลงไว้เนี่ยตับผมหายไปไหน
<laughs>
ตับก็หายน้ำก็หายอ๋อนี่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 
อันนี้ อันนี้ช้อนจานนะคะกับช้อน มีตับกึ่นหัวใจค่ะ
โอเค
มีทุกอย่างค่ะ ยกเว้นคอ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 ไก่ คอไก่ไม่มี
คอแข็งมันไม่มีน้ำอะไรให้เราซดเลยเหรอพี่
น้ำมันจะอยู่ในนั้นแล้วค่ะ เราจะทำทุกอย่างเพื่อให้อยู่ในไก่ ไม่ว่าจะเป็นน้ำ อันนี้ลองชิมหน่อยไหม
อืม
เป็นจั่งใดแน่
อ่อน
โอ้ยแซ่บบ่
โอ้ยครับครับ
เอ้า
ครับเลยนะ
ชิมนะคะ อันนี้อันนี้อร่อยมาก
เฮ้ยมัน มันอร่อยนะ
มันอร่อยค่ะ
อืมมันหอมมันหอมตะไคร้หอมเครื่องเคียงที่คุณพี่ใส่เข้าไปนะ
แปลกแต่จริง แปลกแต่จริงแปลกแต่จริง พี่ข้างข้างในมีโรงรับจำนำด้วยเหรอพี่
มีค่ะ
หืม
ข้างในจะมีโรงรับจำนำด้วยค่ะ
เนี่ยที่มาที่ไปของโรงรับจำนำ
อืม
อีซี่มันนี่ นะครับ
อร่อยเข้มข้น
ไม่ได้มาจากที่นี่นะ
กลมกล่อม
อันนี้ทานได้หมดเลยนะคะ เครื่องเคียงก็ทานได้หมดเลย กระดูกก็ทานได้ ทุกอย่างทานได้
กะท่านได้อยู่แต่ว่ามันจะติดคอน่ะ
แบบนี้แบบนี้
ใช
นะ
ป้าเดี๋ยวผ่มพาไปดูโรงรับจำนำข้างใน
ไป
เอาเนี่ยเอาครับพี่ไป
ขอบคุณค่
ขอบคุณ
เอาก่อนเอาก่อน
ะ
ค่ะ
และนี่นะครับถ้าย้อนไปเมื่อ แปดสิบ ปีที่แล้วนะครับผมหรือ เก้าสิบ ปีที่แล้วหรือร้อยกว่าปีหรือเลยไปแบบนานมากๆเลยนะครับผมใครที่นึกไม่ออกว่าโรงรับจำนำสมัยก่อนเป็นยังไงและวังเวงแค่ไหนแล้วดูแบบว่าไม่น่าเข้าอ่ะเอาจริงๆนี่ครับหน้าตาเขาจะเป็นแบบนี้
ว่าไงหรือจะจำนำอะไร
<laughs>
ส่วนใหญ่นะคะโรงรับจำนำก็จะมีทั้งคนไทยแล้วก็คนจีนเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนจีนนะคะ
อ่า ครับ เหมือนเหมือนคุกกันเลยนะ
อ๋อจริงนะคะจริง
เหมือนอยู่นะ สมัยก่อนก็จะเป็นประมาณนี้แต่สมัยนี้ต้องต้องมีผมเป็นโลโก้เท่านั้นโรงรับจำนำ Easy Money ของเราเนี่ยได้อัปเกรดหรือไม่ใช่อัปเกรดหรอกคือสร้างมาก็ดีอยู่แล้วนะครับผมน่าเข้านะครับผมแล้วก็จะให้ความรู้ในเรื่องของเขาเรียกสินทรัพย์ต่างๆทั้งคนที่อยากจะมาฝากของนะครับผมหรืออยากจะมา
ใช่ค่ะ แล้วก็อยากจะซื้อของนั่นเอง
อยากจะซื้อของนะครับผมโรงรับจำนำ Easy Money พร้อมที่จะให้คำเขาเรียกว่าคำแนะนำได้ดีมากๆหรือว่าใครที่ไม่กล้านะครับผมที่จะเข้ามาปรึกษาก็เข้าไปได้นะครับผมตามตามอันนี้ต่างๆเว็บไซต์ต่าง
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ และ Easy Money ของเรานะคะคือไม่ต้องกลัวเลยจะไม่น่ากลัวแบบนี้แน่นอนเข้าไปจะมีความทันสมัยนะคะแล้วก็แบบบริการประทับใจแน่นอนค่ะ
ๆแบบนี้ใช่ ครับผม อืมเหมือนธนาคาร
ใช่เงินง่ายได้ชัวร์ค่ะ
อืมที่โรงรับจำนำ Easy Money นะครับผม
เดี๋ยวต่อไปนะคะต่อไป
บ่อนต่อไปเฮาสองคนสิไปใสกันครับ
ใช่ <laughs> อ่านเลยบอก
ที่ที่ประมาณ
จะอ่านเลยบอกโอเค
ครับผมมองต่อไปมองมองต่อไปเฮาสิไปใสกันต่อครับไอมินครับ
ไปคาเฟ่ค่ะคาเฟ่ลาวเวียงนะคะลาวเวียงคาเฟ่นั่นเองนะคะ <laughs> เป็นอะไรลิ้นเป็นอะไร
ครับคลายไปคลายลิ้นก่อน
นะคะ จะต้องไปคลายลิ้นก่อน
คลายลิ้นคลายลิ้นมัดจำไว้ที่นี่ก่อน
<laughs>
ที่ไหนแล้วพี่
ลาวเวียงคาเฟ่นั่นเองค่ะ
อ่า
น่าไปมากๆเป็นอีกสถานที่หนึ่งนะคะนอกจากสถานที่เมื่อตอนเช้าแล้วก็สถานที่นี้แล้วแล้วก็คาเฟ่ลาวเวียงจะเป็นสถานที่สุดท้ายของวันนี้นะคะเราจะไปดูกันว่าเด็ดแค่ไหนนะคะไปกันเลยค่ะฮอดแล้วค่ะน้องเข้มถึงแล้วค่ะ <laughs> ถึงแล้วนะคะที่นี่ก็คือลาวเวียงคาเฟ่นั่นเอง
อ่าเขาว่ากันว่าที่นี่เนี่ยบรรยากาศดีมากๆเลยใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะ
มันดียังไง
โอ้ยทีมงานพี่อินเสิร์ตมาแล้วมันไก่แม่น้ำป่าสักริมน้ำเลย
ติดก็ติดประมาณว่าติดก็ไม่น่าปลาสักเลยวะเนี่ย
มันดีอีเละ แมนแมนมันดีอีหลีมันติดคือแบบว่า
บาทนี่ทางทางเขามันนั่นทางเขาอยู่เสบาทนี่
ทางเขาทางเขายังหามาเจอยังแน่มาเห็น
เว้ยมันมันจังไหนล่ะบาทนี่นั่นติดก็ไม่น่าปลาสัก
โอเค แล้วเราเราจะได้เบิ้งอยู่บ่บรรยากาศนั้น
บรรยากาศข้างในดีแห้งมันวะ
เออ แต่ว่าเห็นแต่บรรยากาศข้างนอกอยู่ตอนนี้
เออแต่ว่าเขาเดี๋ยวเขาจะเข้าไปเข้าไปข้างในมันวะ
บินไปละเออเข้าไปแล้วเข้าไปแล้วบินบินแล้ว
แล้วทางเขาไปทางไหนบาทนี่อ๋อ
เอาเอาไปทางสี่ละมั้ง
บ้าสิแม่เรื่องนี้นี่ซื้อยังก่อนซื้อยังก่อน
ลาวเวียงลาวเวียงคาเฟ่
บ่เอื้อยเอื้อยซื้อหยังก่อน
นั่นหนูอยู่กันมาทั้งวันแล้ว
โอ้ไอ้มินไอ้มินไอ้มินเขาทางไหนบาทนี่โอ้ทางพี่ทางพี่โอ้ทางพี่โอเคโอเคโอเค
เออ ไปทั้งพูนทั้งพูนไปไปไป โอ้
ไปไหนเอ้ยไปไหน
น้ำอีหลี
หน้าไม่ดีเหรอ
น้ำจริง
อย่าหามผมนะเอ้ยอย่าหามผมนะแบบผมสิโดดนะ
โอ้ยอย่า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 สายอย่าสายอย่าสายแม่อ๋อ
โอ้บรรยากาศดีมาก ลาวเวียงคาเฟ่
โอ้ อยู่แหม
เออบรรยากาศดีเนาะเอ๋เนาะ
แมน
เหมาะกับคนที่แบบว่าหาคาเฟ่งามๆถ่ายรูปเนาะ
แมน มุมถ่ายรูปนี้มีหลายหลาย
มาผมถ่ายให้
เอ้ยจะถ่ายเป็นอยู่บ่
ก็พอเป็นเดี๋ยวเอาเอ๋ถ่ายผมเมืองก่อนสัน
เอ้า โอเคโอเค
อ่ะเด่นร้ายเลยไอ้เมียน เริ่มเมียได้ป่ะนี่ ใส่พลังงานไปไร ก็ได้หิวเข่าแล้วบาทนี่ ไปกลับไปกินอยู่กรุงเทพ มันมันไก่โพดป่ะ
มากับเข้มมากับทีมงานอีซี่มันนี่พี่จะปล่อยให้หนูกลับไปกินข้าวที่กรุงเทพแน่
อ้าวแล้วกินที่ไหนพี่
เดี๋ยวพี่ให้ทีมงานของเรานะ
ครับ
เตรียมจัดเต็มให้น้องเข้มเลย
ครับผม
อยากกินอะไรทั้งร้านอย่างละสองค่ะ
ว้าว
เดี๋ยวเรามารอดูกันเลยกินให้หมดด้วยนะ
โอ้ ทั้งหลานย่างละสอง
อย่างละสองแต่ทางร้าน
โอ้ว่าน
ทางร้านมีสองอย่าง
เมนูอยู่นี่มีร้อยก็กว่าเมนูเลยอย่างละสองกับสามสามสองร้อยกว่าไปเลยเยอะ
มีสองอย่าง
มาคืนเดี๋ยวผมพาไป ไปไปไปหากินข้าวปะ บ่เมื่อยสันบ่
ป๊าดน้องเข้มเป็นจังใดแน่
ครับ ครับไทยๆเลยครับอาหารอาหารแบบไทยครับ
เป็นจังใด เว้ยมันไทยได้จังไหนมันมีชนชาติลาวปนอยู่บ่
มีมีรสชาติ
อ่า
แซ่บๆครับ
คุณเคยบ่เคยกินอยู่บ่บ่
ฮะ
<laughs> เคยกินอยู่บ่อาหารลาวนี่
เคยครับเคยเคย
เคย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 
ร้านซื้อยังก่อน ลาวเวียง
เวียงคาเฟ่
ลาวเวียงเอามือนี่ไม่กิจกรรมยังเอ่ยบอกผมฟังเลย
มีกิจกรรมนะคะให้พี่น้องนะคะชาวลาวนะคะที่ติดตามคุณเข้มแล้วก็
ครับ
Easy Money นะคะได้ร่วมสนุกกันด้วยนะคะ
อ่าใช่แล้วครับผม ใครนะครับผมแค่มาเล่นเกมกับพวกเรานะครับผมโพสต์บน
คือยังไง
Facebook นะครับพร้อมแฮชแท็กตามด้านล่างนี้นะครับผมอย่าลืมเปิดสาธารณะด้วยนะครับ ให้เข้มพูดเป็นภาษาอีสานย้ำอีกเทื่อนึงครับพ่อแม่พี่น้องแค่มาเล่นเกมกับพวกเฮานะครับผมเจ้าอีซี่มันนี่ก็สามารถรับรุ่นรับของรางวัล
<laughs> แมนค่ะ
จากพวกผมได้แต่ว่าอย่าลืมติดแฮชแท็กตามด้านล่างนี่แล้วก็เปิดสาธารณะให้กับซุ่มผมได้เห็นน้ำที่ได้ของรางวัลแบบถูกต้อง
มีสองคำถามค่ะคำถามแรกของน้องเข้ม
อืม ครับ
คำถามคืออะไรเอ่ย
ชอบ อันนี้ยังเป็นภาษาอีสานอยู่ไหม
ได้ได้ภาษาไทยก็ได้แล้วแต่หนู
มัก
มักอีหยัง
อย่าดึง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 โอเคโอเค
อ๋อโอเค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 
มักผลงานละครเรื่องใดของเข้ม หัสวีร์ เม่นเข้ามาพร้อมเหตุผลว่าเป็นหยังคือมักอีกคำถามหนึ่งเอื้อยว่าไปครับ
ของ Easy Money นะคะว่า
ครับ
สาขาล่าสุดของ Easy Money มีชื่อว่าอะไรและอยู่ที่จังหวัดอะไรค่ะ
เออฮะ
ฮะ
มันมันยากไปบ่เอื้อยมันยากไปบ่
เฮ้ยมันไม่ยากมันง่ายมากมันง่ายง่าย
คัน คันติดตามตั้งแต่ต้นคลิปกะสิรู้
โอ้โหหลู่เลยหลู่เลย
ว่า สาขาล่าสุดอยู่หม่องใด
แมนอยู่มองใดซื้ออืมอ้างไม่ได้
ชื่อหยัง อืม
เอ้ยเราจะไม่ไม่ได้
เป็นสาขาที่ทอใด ขอย้ำอีกเรื่องนึงนะครับผมกิจกรรมมีสองกิจกรรมกิจกรรมแรกมาทายกันว่าซุ่มเจ้ามักผลงานชิ้นใดของเข้ม หัสวีร์และเป็นหยังคือมักแค่นั้นก็ลุ้นรับของรางวัลจากพวกผมได้เลยครับผมและการกิจกรรมที่สอง
อีกข้อหนึ่งนะคะ
ครับ
ของ Easy Money นะคะสาขาล่าสุดของ Easy Money มีชื่อว่าอะไรและอยู่ที่จังหวัดอะไรคะ
ครับอย่าอย่าไออย่าไอครับผม
สุ่มผู้โชคดีสุ่มผู้โชคดีนะคะสำหรับผู้โชคดีที่จะได้รับรางวัลไปนั่นคือโทรศัพท์ vivo พร้อมกับรูปถ่ายลายเซ็นน้องเข้มสุดหล่อของเราไปเลยค่ะ
อ๋อ อ่ากิจกรรมของ Easy Money นะครับผมขอสงวนให้กับพี่น้องชาวสปปลาวเท่านั้นนะครับ
ใช่ค่ะ
เป็นไงบ้าง
กิจกรรมวันนี้เป็นไงบ้างคะประทับใจไหมน้องเข้มตั้งแต่เช้าที่เราอยู่ด้วยกันเนี่ย
อ๋อ ม่วนอะไรกิจกรรมแรกเลยบ่ผิดหวังเพราะว่าเที่ยก่อนนี่ผมไปอันไปหาพี่น้องชาวเมียนมาเนาะ
อ๋อ จ้ะ
เพิ่นพาผมไปกินอาหารเมียนมาไง
มาเป็นไหน
แซ่บเลยกิจกรรมก็ดีคือกันพาผมไปปล่อยน้ำปล่อยปลา แล้วก็ไปรู้จักศัพท์ภาษาเมียนมาก็หลายคือกันพ่อมาเป็น
อืม
เป็นพี่น้องชาวสปปลาวก็สรุปแล้วว่า กิจกรรมในมื้อนี้ม่วนครับ
โอเค
ให้ พ่อแม่พี่น้องที่ติดตาม Easy Money อยู่แล้วก็ติดตามงานของผมอยู่นี่ได้เห็นอีกหนึ่งมุมมองของ พี่พี่น้อง
ชาวลาว
ไทยชาวลาวพี่น้องทางใกล้ๆกันกับบ้านเฮานี่แหละใกล้ๆกันกับไทยนี่แหละได้เห็นว่าอาหารการกินเป็นจังไดวัฒนธรรมเป็นจังได
จ้ะ
แล้วก็ ภาษาแต่ละภาษาแตกต่างกันจังไดม่วนครับรวมๆแล้วมื้อนี้ม่วนแฮง
แมน แมน ขอบคุณน้องเข้มมากๆนะคะแล้วก็ฝากไว้สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะคะไม่ว่าจะอยู่ในระแวกใกล้เคียงหรือว่ากรุงเทพมหานครก็ดีนะคะฝากไว้สำหรับจังหวัดสระบุรีกิจกรรมของเราตั้งแต่เช้านะคะตามมาได้นะคะแต่ละสถานที่ท่องเที่ยวน่าดูน่าชมแล้วเป็นวัฒนธรรมของชาวลาวเวียงที่แบบเก่าแก่และมีผสมผสานไม่ว่าจะเป็นคาเฟ่นะคะสายคาเฟ่และที่นี่ที่สุดท้ายก็บรรยากาศดีมากๆนะคะ
ครับ อ่า อ่า ครับ สุดท้ายนะครับผมก็ต้องขอบคุณนะครับผมผู้ใหญ่ใจดีนะครับผมโรงรับจำนำ Easy Money นะครับผมของดีของจริงต้องมีเข้มอยู่หน้าร้านนะครับ
สำหรับวันนี้ภารกิจของเรานะคะเสร็จสิ้นแล้วนะคะถือว่าได้พาน้องเข้มมาเที่ยว
ครับ ครับ
ชมบรรยากาศแล้วก็วัฒนธรรมมากมาย หิวกันมากแล้วเราต้องขอลากันไปก่อนนะคะก่อนที่น้องเข้มของเรานะคะจะโซยยกทั้งหม้อไฟนะคะ
ครับ ครับ
ลาไปก่อนสบายดีค่ะ
ไว้เจอกัน